สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆชั้นต่ำที่ก่อตัวขึ้นในหลายๆพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ ก็พบว่ามีกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะก็ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนหลายก็บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคามค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 21 ถึง 25 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน